เลย นี่คือเลขล็อกได้พี่น้องบอกตรงนะนี่คือเลขวงในเลยนะคือได้มาสดๆร้อนๆเลยพี่น้อง เพิ่งแกะออกมาเมื่อคืนที่เราไลฟ์สดเมื่อคืนก่อนหรือเมื่อคืนไหนอะแกะออกมานี่คือเลข7พี่น้องงามคักงามแน่ อย่างเดียวคือว่ากลัวอันอ่ะเป็นการไม่เสียเวลาดูต่อ ดูตัวลอตเตอรี่เนาะที่ คุณจะไปหาซื้อไว้พี่น้อง เนาะดูสักเม็ดหนึ่งก่อนเนาะเรียกน้ำย่อยไปเลยเม็ดหนึ่งเม็ดนี้คือเม็ดอัดเลย เนี่ยมันจะเป็นตัวอัดคือจะเป็นตัวเนี้ย เดี๋ยวจะใจเบิ้ง เวลาอาจารย์ฟันเลขตัวอัดคือตัวนี้ เนี่ยนี่คือชุดเต็มอาจารย์จะเป็นลักษณะนี้อาจารย์จะปล่อยแค่4เม็ด1 2 3 4คือเม็ดเน้นเม็ดเน้นหนัก ตัวแรกคือตัวอัดจะปล่อยตัวเนี้ย ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ก็จะเรียงกันมาเลยนะ1 2 3 4ก็จะเป็นลักษณะนี้1 2 3 4เข้าใจเนาะ พี่สาวทุกคนเข้าใจที่อาจารย์จะเขียนให้รอบต่อไปนี้นะ โอเคนะอย่าลืมฝากกดแชร์ให้อาจารย์ เม็ดที่1ตัวนี้พี่น้องระวังดีๆนะ งาม เมื่อคืนโอ้โหพี่น้องออกรัฐบาลลาวไปขนลุกวาบๆเลยพี่น้อง เมื่อคืนหวยลาวออกคือตัวนี้พี่น้อง มา ทำไมออกบ่อยทำไมมาดีลาวลาวมาดีมากคือตัวนี้ พี่น้องมาบ่อยมาก อาจารย์ว่าดีไม่ดีมันส่งผลไปที่ไทยพี่น้อง หวยลาวออกอะไรเมื่อคืนรู้ไหม รัฐบาลลาวออกเลขอะไรขนลุกวาบๆเลยพี่น้องกูจะบอกขนลุกวาบๆตัวนี้เลย773พี่น้อง เบิ่งเด้อ73เม็ดที่1 73เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูตู้เซฟลอตเตอรี่อาจารย์ที่อาจารย์ซื้อมานะดูนะอาจารย์จะให้ดูนะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดตู้เซฟก่อน ตู้เซฟอาจารย์อ่ะ73เม็ดหนึ่งก่อนนะอันนี้คือตัวใหม่นะอีตัวนี้ยังไม่ได้ซื้อว่ะไอตัว73อ่ะนะเอาใหม่73นะเม็ดที่1 73อ่ะพิมพ์ขึ้นมา73ให้อาจารย์หน่อย ชอบไหม73หรือยังไม่ชอบ73หนักได้ไหมคะอาจารย์สวย บอกตรงๆว่าสวยมาก คนไหนพี่สาวว่าหนูตามมากที่73ระวังปีนี้มันจะมานะเพราะว่ามันนานมากแล้วนี่แหละ คนไหนชอบเลขเบิ้ลขอจะบอกฟังเด้อคนไหนที่ชอบเลขเบิ้ลอาจารย์วิเคราะห์แบบนี้นะเลขเบิ้ลปีนี้จะมาไหมมา แต่มันจะไปออกวันที่30คอยคิดแบบนี้เด้ รัฐบาลไทย จะปิดท้ายสิ้นปีคือวันที่30ออกเบิ้ลรถพี่น้อง คอย38 ระวังเลขปิดอั้นระวังเลขอั้นนะนี่เลข2ตัวจะเป็นเลขคู่รับกัน2ตัวนี้ถ้ามันเฉียนกันหรือมันใกล้กันเนี่ยโอ้ยมาแน่ มาแน่นอน เนี่ยเลขวันนี้ที่อาจารย์ให้นะนี่คือเลขชุดเด็ดๆเลยนะเลขปลดหนี้ เลขชุดปลดหนี้พี่น้อง เจ้ามีหนี้บ่พี่น้องเจ้าฟังอาจารย์เด้ เมื่อว่าเจ้ามามวนมาขำเนี่ยเจ้าเบิง เจ้าละเซฟไว้อย่าลืมเด้อพี่น้องนี่ชุดปลดหนี้เพราะว่าอะไร ในงวด กดเยอะเดี๋ยวตาสีดำอีกละอาจารย์ <laughs> เดี๋ยวก็ขอบตาดำอีกเนาะแล้วก็หายเวียงๆอีกแล้ว <laughs> อย่าไปกดหลายสู อย่าไปกดหลายท่านอาจารย์นะบ่กดหลายเลยมันมักโลภเด้อพี่น้อง กิเลสมันครอบงำมันอยากบดหนีมันอยากเบิดหนีฮะ ก็เลยกดหลายพี่น้องกดหลายอีหลี ตัวนี้กดดิ ตอนแรก7ใบแม่นบอตอนที่2นี่9ใบรวมเป็น16ใบปัดโท มันสิบ่รวยปีนี้มันสิบ่รวยปีไหนกดหลายครั้งเนี้ย <laughs> อ่ะพี่น้องจ๋าตัวต่อมา ดูนะตัวนี้นะ ยิ่งเด็ดเลยพี่น้อง ตัวนี้อาจารย์กอกดไหม ดูต่อนะดูต่อนะ อาจารย์กอได้กดตัวนี้ไหมกดพี่น้อง อาจารย์กดตัวนี้กัน ชุดนี้นะ ชุดเม็ดนี้ฟังดีๆเป็นเลขขยันมาบ่อยมาก ถ้าออกตัวนี้นะถูกทั่วบ้านทั่วเมือง คนไหนเห็นคนนั้นก็ชอบพี่น้อง จะฟ้าไปอาจารย์มาใส่กำซอยเนี้ย <laughs> วันนี้ละอาจารย์สิได้เบิดหนีวันนี้เห็นบ่ อาจารย์ซื้อเลขเด้พี่น้องอาจารย์กดมาไว้ได้หน่อยเด้เนี่ย อันนี้แค่สองอันนี้แค่ตัวเดียวเด้นี่คอยกดมานี่คอยลวดเดียวเด้อาจารย์ลวดเดียวเลยพี่น้องลวดเดียวเลยเด้เพียงเบิ้งซอยอาจารย์เนี่ย พวกเจ้าบ่คิดว่าอาจารย์สิรวยบ่เนี่ย <laughs> อาจารย์รวยเนี่ยอาจารย์ปลดหนีแน่เนาะอ่ะพี่น้องจ๋า เอาต่อมานะอาจารย์นะพี่น้อง ดูตู้เซฟอาจารย์เบิงโดด ตู้เซฟอาจารย์อาจารย์ได้เลขตัวนี้775ทั้งหมด8ใบ ราคา ที่อาจารย์จะได้รับ48ล้านจิ้มลิงเนอะแตะลิงแน่นะไปเอาโปรด้วยแจกโปรนะมีการแจกโปรทุกคนจ้ะ งามไหมอาจารย์ถามว่าสวยปะ ปลดหนี้พี่น้อง